สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพา ท่านผู้ชมนำไปชมวัวของผมเองนะครับ ที่ในฟาร์ม JK เกษตรฟาร์ม คือย้ำก็มีแต่วัวลูกผสมแหละครับ ก็คือว่าวันนี้ใจดีครับ ปล่อยให้กินหญ้าแพงโกล่าเลยครับแพงโกล่าอายุ 38 วันนะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้บนที่ดอนครับ ไว้ให้เดินเล่น ไว้ให้แทะเล็มกินเล่นนะครับนี่ครับ วันนี้ใจดีแบบบุฟเฟ่เลยครับ กินตามใจเลยครับ ไปเหยียบย่ำไปครับ ยิ่งเหยียบย่ำเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิดเท่านั้นนะครับจะต้องหญ้าแบบ1 เดือนขึ้นไปครับ ให้ รากเขาแข็งแรงครับ ตัวนี้ เริ่มกันที่ตัวแรกครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกชาย SK 520ครับท้าย160บวกครับ พฤศจิกนี้ก็3 ขวบเต็มครับ ในวัยตอนนี้35ครับ เจ้าสอนรามครับตัวนี้ผลงานก็ออกมาแล้วครับ โดดเด่นในเรื่อง โครงสร้างแล้วก็แข้งขาแล้วก็ข้อเท้า ที่แข็งแรง นี่ครับ ลูกชาย SK 520แม่ตัวนี้ก็ เป็นเท้าโบ๊ทครับ นิสัยก็ออกจะห้าวๆนิดหนึ่งครับ สำหรับเจ้าสอนราม ยิ่งโตก็ยิ่งห้าว กบเครื่องดำตัวนี้ครับ ก็เรื่องสีก็วัดใจกันครับ แต่ก็ส่วนมากก็จะให้แดงครับ นี่แนวมาดู เจ้าคุณทรัพย์ตัวนี้เป็นลูกชาย SK 520นี่ก็ จะเข้า1 ขวบครับปลายตุลานี่ก็1 ขวบกับท้าย130บวกครับตัวนี้ แม่เลือดดีเลือด สูงนิดนึงครับ ตัวนี้ นี่ก็ กินยาเพนโคล่าเลยครับอร่อยเขาเลยครับวันนี้ ตัวหลังนี่ก็เป็นลูกเจ้าหมูทองครับ7 เดือนครับ ทับตัว แม่เขาก็เป็นแม่แดงโบทเข้มๆครับ นี่ อันนี้ก็โครงสร้าง ความลึกก็แข้งขาก็ใช้ได้ครับครบเครื่องดำ เก็บไว้พัฒนาครับสีแดงเม็ดประขามเลยครับ จะดื้ออาจจะหย่อนยานไปนิดนึงแล้วก็แก้ไขกันต่อไปครับ เดี๋ยวไปดูแม่ตัวนี้นะครับแม่ตัวนี้ที่ ตอนนี้สถานะท้อง KF31 ครับจะเข้า4 เดือนครับแม่ไปดูแม่ครับแม่เป็นแม่แดงๆโบ๊ทๆครับโครงสร้างก็145ครับ เป็น3ในท้องครับแล้วก็ฝาก ติดตาม ผลงานครับประมาณสงกรานต์นะครับปีหน้าครับนี่ เป็นแม่เมื่อกี้นะครับ ก็พัฒนาสายพันธุ์ครับ พัฒนาไปเรื่อยๆครับ ต้องใจร้อนครับทำตามทุนทำตามกำลังที่เรามีนะครับ ทุนมีแค่ไหนแล้วก็พัฒนา ให้ตามทุนของเราครับ เข้า10 เดือนแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ยเป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าครับ เล็มกินแบบ สะใจไปเลยวันนี้ ใจดีแบบบุฟเฟ่ไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ